ก็บรรยากาศบรรยากาศค่อนข้างดีครับน้องเล่นหรือยัง ยังเพิ่งมาเหรอ โอ้มาสนามเตะได้ครับเตะได้ หรือไปสนามที่ว่างก็ได้สนามนั้นว่าง เข้าไปติดพี่แปมตรงนั้นนะครับ ไปตามนี้เลย ลูกค้าเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้เท่าไหร่สามทุ่มยี่สิบเพิ่งเข้ามาก็มี มากันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ <coughs> วันวันนี้เยอะมากเลยดูบรรยากาศตรงนู้นหน่อยสนาม ตัวประตูสัมภาษณ์หน่อยเล่นกี่เกมมาเนี่ย นี่ครับ เล่นกี่เกมละ
เล่นหกเจ็ดเกมนะครับ
หกเจ็ดเกมละมั้งแต่กี่โมงครับ
มาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งโอ้น้องชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อคิวครับผมสนุกครับสนุก
ทำอะไร
มาเตะที่สนามราชันได้นะครับมาเตะด้วยกันครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวขอบคุณมากโอเคครับผม
ครับผม ครับ
เออมีผู้หญิงต่างชาติด้วยนะน่ะต่างชาติด้วยนะ เออ
สามเกมแล้วครับ
สามเกมอยู่ไกลไหมอยู่ที่ไหนกัน
อยู่กระโสบครับผม
กระโสบมันเล่นบ่อยไหม
แบบว่าวันคืนวันศุกร์
อ๋อส่วนมากมาวันศุกร์กันใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงว่าวันวันศุกร์คนเยอะคนเยอะนะ วันนี้ห้าห้าสนาม
ครับผม
ห้าสนามเต็มเลย
แบบว่าไอ้พรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยครับ
จะ อ๋อ
ไม่ต้องตื่นเช้า
อ๋อส่วนมากก็มาวันศุกร์กัน
ครับผม
รู้ไหมว่าสนามมีโปรอะไรรู้ไหม
มาบุฟเฟ่ต์แล้วเขา บอกต้องเก็บดูฟอร์ม
เริ่มวันวันที่สิบเจ็ดก็คือวันวันจันทร์เราจะแจกแจกถึงสามสิบ สิบเจ็ดชวนเพื่อนมาหน่อย ใช่เนี่ย ฮะ
สบาย
อะไรไม่เป็นไรเลย ตะคิวโอ้นักเตะเราเป็นตะคิวครับนี่สนาม สนามบีสนามบีไม่ค่อยมีโอกาสได้เดินมา สัมภาษณ์น้องๆเลยนะครับอยู่ที่ไหนกัน
เยอะ
อยู่วารินเลยครับ
อยู่วาเลียน
ครับ
วันนี้เพื่อนมาเยอะไหมเนี่ย
เยอะครับ
มาเยอะอยู่ครับ
เยอะเลยวะ
ครับ
ครับ
เรานัดกันมาบ่หรือยังไง
ใช่ครับนัดกันมาครับ
ใช่ครับนัดกันมาครับ
นัดกันมา แล้วทำไมเลือกเลือกมาวันศุกร์เพราะอะไร
ว่า
มันเป็นวันหยุดด้วยครับ แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดก็เลย
ใช่ครับ วันนี้เป็นวันหยุดก็
อ๋อ
เตะดึกได้ครับ
พักผ่อนได้ครับ
บรรยากาศที่สนามราชันเป็นไงบ้างบรรยากาศที่
ดีครับ
ดีครับ คนมาเยอะด้วยครับ
มีหลายสนามครับ
มีหลายสนาม
มีหลายสนามเนาะได้เล่นแบบไม่ต้องรอเนาะราคาโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคเนาะไม่
เพราะว่าเล่นไม่อั้น
ไม่ไม่ถูกไม่แพงนะแล้วก็มีน้ำมีอะไร
ครับไม่ถูกไม่แพงครับ
ไปดูลูกค้าที่สนาม G ครับสนามด้านหลังจริงลูกค้าสนาม E เราก็ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะนานๆได้เปิดอันนี้ลูกค้าเยอะหน่อยมาบ่อยไหมครับ
มาบ่อย
ส่วนมากมามาวันไหนกันบ้าง
อ่าวันอังคารกับวันพฤหัสครับ
มา ตอนมาเล่นเนี่ยคนเยอะไหม
คนเยอะ
ทำไมเราเลือกมาเล่นสนามนี้ครับปกติเขาจะเล่นสนาม A B C D
แล้ว ใช่ครับ
E อันนี้มาเล่นมาเล่นสนาม
วันนี้วันนี้คนเยอะครับ
E อ๋อก็เลยมาสนามนี้ใช่ไหม
ปกติเตะสนามข้างในกับฝั่งนี้
ปกติสนามโดมใช่ไหมครับ
ใช่ครับสนามโดมแต่วันนี้คนเยอะ
อ๋อ สนามนี้นี่เป็นเพื่อนๆกันไหมหรือว่ามารู้จักกันมา
รู้จักกันมาสามสี่คนครับก็เลยมาเตะ
อ๋อ
ก็ชวนกันมาเตะครับทีมอื่นก็ด้วย
ครับ ก็มีผู้หญิงด้วยนี่
ใช่ครับผู้หญิงด้วย
ถ้าเราอยากให้ทางสนามราชันปรับปรุงให้มันดีขึ้นนี่เราเราอยากให้ปรับอะไรบ้าง
อ๋อฝั่งฝั่งนู้นตาข่ายมันขาด
ขาดอ๋อเรื่องของตะข่ายเนาะ
ใช่ครับ บอลมันลงไปทางนู้น
บอลหลุดออกไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับบอลหลุดออกไปบ่อย
เรื่องราคาอะไรเหมาะเหมาะสมไหมครับราคาเหมาะสมอยู่เนาะ
เหมาะสม ใช่ครับ
เล่นได้แบบไม่ไม่อั้นเนาะเล่นได้เต็มที่
ครับ เล่นได้เต็มที่ครับบุฟเฟ่ต์คนเยอะด้วย
<laughs> คนเยอะด้วย
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ที่ให้สัมภาษณ์
ครับ ครับ
ครับ